ทุกคนครับถ้าใครดูคลิปนี้แล้วอยากทำตามนะครับทุกคนครับสินค้าทุกอย่างอยู่ใต้คลิปเลยนะทุกคนนะสามารถเลือกซื้อกันได้เลยนะครับทุกคนครับไม่จำเป็นต้องออกไปข้างนอกเพื่อให้ตากแดดร้อนๆนะฮะทุกคนฮะสินค้าทุกอย่างส่งถึงบ้านได้เลยครับและเอาไปทำตามได้เลยนะครับ และก็เป็นการสนับสนุนช่องผมด้วยนะทุกคนนะถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับทุกคนครับ คนดีจิวามินาซังกลับมามุมเดิมๆอีกแล้วนะฮะทุกคนฮะก็วันนี้นะครับเราก็จะมาดูแม่ครัวนะครับทำกระเพาะปลาหม้อใหญ่ๆเลยครับทุกคนครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแม่ครัวจะมีสูตรหรือเคล็ดลับอะไรกันบ้างนะทุกคนดูเสร็จแล้วเอาไปทำขายหรือทำทานเองได้เลยนะครับทุกคนและรสชาติเป็นยังไงก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับกลิ่นหอมละมุนแม่ครัวเอากระเพาะปลามาต้มก่อนนะทุกคนต้มกี่กิโลครับแม่ครัว ต้ม2 โลแล้วค่อยเอาไปสับนะฮะทุกคนฮะ
ล้างให้มันหายไอ้นั่นก่อน
หายอะไร
หายสาบ บอกมันล้างมันหายสาบหมดแล้วค่อยเอาไปหั่น
โอเค อันนี้คือมาล้างยอดมะพร้าวกันนะกระเพาะปลาเราใส่ยอดมะพร้าวนะครับไม่ใส่หน่อไม้ ยอดนี้แม่ครัวต้มเลือดนะครับทุกคนต้องทำให้สุกก่อนนะเมื่อกี้แม่ครัวล้างอย่างสะอาดสะอ้านเรียบร้อยนะครับทุกคนอันนี้ตัดกระเพาะปลาไปนะฮะ2 กิโล ทำไม2 กิโลมันดูน้อยยังเลยอ่ะ
น้อย เดี๋ยวมันยุบอีกนะเนี่ย
เราต้องสั่งมาเพิ่ม พอต้มเสร็จก็เอา เลือดมาล้างน้ำอีกรอบเพื่อความสะอาด ครัวกำลังตักน้ำใส่หม้อ
ออกไปออกไป
อันนี้ล้างโครงไก่ก่อนเอาใส่หม้อ น้ำซุปใช้โครงไก่นะฮะนี่ ล้างไว้ก่อนเอาลงหม้อ ครัวปั่นสามเกลอ ปั่นสามเกลอไปปั่นสามเกลอไป
กระเพาะปลาหอม
กระเพาะปลาได้หอมๆสามเกลอลงสามเกลอ
ปลาหม้อ
ในหม้อมีโครงไก่มีใบเตยแล้วนะตอนนี้แล้วก็ลงสามเกลอไปล้างไก่นะไก่เป็นไก่ชิ้นนี่นาไม่ใช่ไก่น่อง
หั่นไก่หั่นเตา
อ๋อไก่หั่นเต๋ามาแล้วนะฮะนี่ล้างเพื่อความสะอาดสะอ้าน เลโคเลหม้อไป โคเลโคเล โคเลโคเลหม้อไปนะโคเลโคเล
ปลาแล้วนะจ๊ะ
ลงไก่ลงไก่นะฮะไก่กิโล
7 โลเนี่ย
ไก่7 โล ลงไก่ไปในกระเพาะปลา
ร้อนร้อนร้อน
โคเลโคเลด้วยโคเลโคเล
แล้วสั่น
ยังไม่โคเลโคเล
ตั้งหลักก่อนเก็บ
ตามเลยนะฮะกดติดตามเลยนะครับจะพยายามมาไลฟ์วันจันทร์ถึงศุกร์ อันนี้แม่ครัวโคเลโคเล
ของเราเป็นกระเพาะปลาน้ำแดงนะ
โคเลโคเลไก่ที่เพิ่งลงไปนะฮะกระเพาะปลาน้ำแดง สูตรเด็ด เด็ดกว่าเยาวราชอีก อร่อยแน่นอน กำลังจะปรุงแล้วนะฮะทุกคน นี่
ใส่เกลือจังหน่อยนึงก่อน
เกลือ
หม้อใหญ่
เอาเกลือลงไปตวงก่อนนะฮะ
วันนี้ไม่ตวงนะ
ซีอิ๊วขาว
อย่าลืมไอ้นี่นะ
ซีอิ๊วขาวซีอิ๊วขาว
ไม่ลืมมีคนเอาใส่ให้เราอยู่
ซีอิ๊วดำซีอิ๊วดำแต่งสี
แต่งสีให้เป็นน้ำแดง
โคเลโคเลไปฮะ
หมดแล้ว
แต่งสีโคเลโคเล ใส่รสดีเพิ่มความนัวไปหน่อย
เดี๋ยวห่อนึงเลยใส่ให้หมดเลย
พี่ชู ใส่ไปแล้วนะฮะน้ำตาลหน่อยนึง อ๋อมีอีกถุงนึง
ใส่เยอะหน่อยน้ำตาล
ทำไมอ่ะ
มา เฮ้ย
น้ำตาลใส่ไปประมาณครึ่งโล
กลมกล่อมไง ความกลมกล่อมไงขาวหมดแล้ว
ใส่ ยอดมะพร้าวลงไป
ยอดมะพร้าวจ้ะวันนี้กินยอดมะพร้าวไม่กินหน่อย
ยอดมะพร้าวนะจ๊ะยอดมะพร้าว กระเพาะปลาเราใส่ยอดมะพร้าวนะจ๊ะไม่ใช่หน่อไม้นะจ๊ะ โคเลโคเลไปเลยนะฮะอันนี้ยังไม่ได้ใส่แป้งมันนะแม่ครัวยังไม่ได้ผสม นะ เพิ่มสีสันลงไปอีก
เดี๋ยวเราก็ใส่กระเพาะปลากระเพาะปลาเสร็จใส่แป้งมันก็เสร็จละ
อืม โอ้สวยงามสวยงาม
ปลา
โยนกระเพาะปลาลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอ้โหดูความฟูของกระเพาะปลาก่อน ดูนะฮะทุกคนนี่
ของเราไปไหนแล้วเนี่ย
แค่นี้ก็อร่อยแล้ว ดูความเข้มข้น
เห็ดหอมนี่
ดูมาถึงตอนนี้แล้วนะครับทุกคนครับถ้าอยากทำตามแล้วก็อย่าลืมนะครับทุกคนครับ สินค้าทุกอย่างอยู่ใต้คลิปนะทุกคนกดได้เลยนะครับทุกคนครับเป็นการสนับสนุนช่องผมด้วยนะทุกคนนะ นี่ทุกคนกระเพาะปลาแสนอร่อยของเรานะฮะทุกคนฮะดูฮะดูความนุ่มหนึบนุ่มหนึบนุ่มหนึบนะฮะทุกคนเดี๋ยวจะชิมนะฮะทุกคนว่าอร่อยจริงหรือเปล่านะฮะเขาบอกยกเยาวราชมาที่นี่เลยนะทุกคนเดี๋ยวชิมก่อน ร้อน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 อยู่ กระเพาะปลาดี รสชาติอร่อย อร่อยจริงอ่ะ อุ้ยอร่อยมากอ่ะอุ้ยหิวข้าวเลยทุกคน โอเคสำหรับ โอเคทุกคนสำหรับวันนี้เดี๋ยวไปก่อนนะครับทุกคนครับพบกันใหม่คลิปหน้านะฮะทุกคนฮะเช่นเคยครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับทุกคนครับแล้วพบกันใหม่ครับมาตายมาโชว์